โดราเอม่อนตอนโนบิตะกลายเป็นผี
แค้นแค้นเหลือเกิน รู้หรือยังคะคุณนายโผล่มาอีกแล้วเหรอคะ อะไรเหรอคะ ก็ผีนะสิคะ ว่าตายจริง โอ้ยน่ากลัว
ง่าย วันนี้อากาศเลยแบบนี้ต้องมีเรื่องดีๆแน่ เอ้ย ใจแอน หน้าตาแบบนั้นต้องกำลังอารมณ์บูดอยู่แง่ๆเลย อย่าเข้าไปใกล้ดีกว่า
เฮ้ยเดี๋ยวสิ ทำไมต้องทำหน้ามันหนีฉันด้วยอ่ะ
ไม่ได้หนีสักหน่อยนะ
หัวเราะเยาะอย่างนั้นเหรอ เมื่อกี้นี้ แกหัวเราะเยาะฉันสินะใช่ไหม
เปล่านะคือฟังก่อน
ไม่ต้องแก้ตัวเลย คอยลองขึ้นมันหน่อยเวลาหงุดหงิดแล้วได้อัดมาช่วยอารมณ์ดีขึ้นจริงๆด้วยฮะ ไปละ
โอ๊ยโอ๊ยเอ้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 ยไม่ไหวห้องน้ำห้องน้ำห้องน้ำเฮ้ยยายผีผีหลอกผีหลอก
ไลมอน
ใจแอนนะ
ฉันโดนต่อยตั้ง23ทีแล้วเจ้าใจแอนยังมาบอกว่าค่อยโล่งหน่อยมันเจ็บใจจริงๆเลยนะเนี่ย
เฮ้ย ร้ายจริงๆเลยนะเฮ้ยยกโทษให้ไม่ได้เลยเอาละเนี่ยได้การแล้ว ถ้าเรียกผี
แล้วนี่มันอะไรเหรอ
จะจ่ายเอามาคาดที่หัวสิผิดที่
อ๋อ แบบนี้เหรอ
เอาละทีนี้นะคิดถึงเจ้าใจแอนเอาไว้
ใจแอนน่ะเหรอ
คิดดูว่าโดนต่อยตั้ง23ทีแค้นแค้นมากเหลือเกิน
เฮ้ย แค้น แค้นจริงๆแค้นเหลือเกินแค้นที่สุดเลย
ยังไง
ฮะ แค้นใจที่สุด เพราะว่าผี
เฮ้ย ช่วยไม่ได้นะโนบิตะดันขี้กลัวอีกนะ นั่นน่ะมันคือแค่วิญญาณที่รวบรวมความแค้นของนายเอาไว้เฉยๆ
พลังความแค้นของฉันเหรอ
เอาช่วยปัดเป่าความแค้นที่โดนต่อย23 ทีหน่อยนะ
แค้นใจเหลือเกิน
อ่ะนี่ตามไปดูกันเถอะเร็ว
ทำไมดูอ่อนแอพึ่งพาไม่ได้เลยเนี่ย
ช่วยไม่ได้ก็เป็นวิญญาณของโนบิตะนี่นะ แวบเลย
โอ้ย
ปะโถเอ้ยก็ผีนี่นะก็เลยทะลุไปไหนก็ได้เนี่ยนะรีบไปเถอะนะเดี๋ยวไม่ทันนะ
อะไรของเจ้านั่นเนี่ย
ไปเร็วเฮ้ยเร็วเฮ้ยจับ
เจอแล้ว เลี้ยวเข้าไปแล้ว เฮ้ย
อ้าว
นั่นมันบ้านชิสุกะต่างหากแล้ว
เฮ้ยเอ้ยแย่แล้วเร็วเร็วเข้าไปดู
เอาไปนะเอาไปเอาไปบ้าบ้าบ้าจริงๆเลย
ทำไมไม่อยู่นี่
เอ้ยพวกทะลึ่ง
จ้าเอ้ยโอ้ยเปียกเลยเฮ้ย
ตายแล้ว โอ้ยหมด
เจยโอ้โถเหมือนโนบิตะเปียบเลยเนอะ
เป็นตัวปัญหาจริงๆเลย
นี่ละที่ดีละ
คราวนี้ช่วยแก้แค้นให้ฉันทีนะ แค้นใจเหลือเกิน
เฮ้ยถ้าไม่มีการบ้านแล้วก็ปิดเทอมคงสนุกขึ้นอีกเยอะเลยแท้ๆมีมากขนาดนี้ใครจะไปทำไหวชักจะหงุดหงิดอีกแล้วทีเนี่ยเดี๋ยวเขียนนี่เสร็จไปอัดโนบิตะเล่นอีกรอบดีกว่านะเนี่ย อะไรกันล่ะแก
แค้นใจเหลือเกิน
เฮ้ยเข้ามาในบ้านคนอื่นได้ไงเนี่ยออกไปนะเจ้าบ้านี่นะโอ๊ย อายทำไมเจ็บเจ็บเจ็บอายทำแสบนั้นย่าอ้า น้อยฉันโมโหแล้วนะจะบ้าแน่เฮ้ยหยุดนะแกจะไปไหน มานี่ก่อนจับจิบชุบเฮ้ยไอ้ลงมาเดี๋ยวนี้นั่นลอยข้างบนทำไมเนี่ยลงมาลงมาลงมาอายจ้ะ
ทำอะไรของเขานะเนี่ยให้ตายสิ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยตามสบายแล้วกัน เป็นแค่ควันลอยไปลอยมาจะทำอะไรฉันได้เหรอโถ่ไอ้ นี่แค่ไม่ต้องสนใจก็พอแล้วแค่นี้ เฮ้ยอย่ามองนะเถอะ เฮ้ยน่ารำคาญจริงๆเลยนอนดีกว่า
แค้นใจเหลือเกิน
เฮ้ยนี่
แค้นใจเหลือเกิ
เฮ้ยพอสักทีนะเนี่ย
ทาเคชิเอะอะไรมากินของว่างแล้ว
ฮะ ครับไงของว่างของว่าง โอ้ราเมง
นี่เนี่ยทำเสียงตึงตังอยู่ได้มาหนวกหูนะรู้ไหมกินเสร็จแล้วก็ล้างชามด้วยล่ะ
อุ้ย โดนมึงเงกเลย บ้าจริงมันจนนั่นแท้ๆเชียว เนี่ยแต่เขาช่างมันเถอะ ทานแล้วนะครับ
แค้นใจเหลือเกิ
เฮ้ยไม่เห็นจะน่ากลัวสักนิดเลยกินดีกว่ายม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 
น
เฮ้ยโอ้โหเอาลิ้นมาจุ่มในชามทนไม่ไหวแล้วหยุดนะแกปล่อยหยุดหยุดหยุด ดีน่า
โอ๊ย เฮ้ยทำอะไรของแกเนี่ย
ไม่นะแม่ไม่ได้ตั้งใจแม่เขาจะผิดแล้วคือว่าหนูนะ
ละเมออะไรของแก
ว้าย แม่อ้าวอย่า
นี่แน่
ผีมันแกล้งผมจริงๆนะแม่
หยุดนะนี่
ขำจนหายใจไม่ทันแล้วนะเนี่ย
ทำจนหายใจไม่ทันแล้ว
นี่แน่นี่แน่
โอ้ยเหนื่อยหัวเราะซะเหนื่อย
ทำได้จริงเลย
อ๋อ
อ่ะ
เฮ้ย
เอ้ย
ความแค้นได้รับการชำระแล้วไงเล่า
เฮ้ยพอได้แก้แค้นแล้วรู้สึกโล่งขึ้นเยอะเลย
เฮ้ย คงสบายใจแล้วสินะ
ดุกดีแฮะ
คืนผ้าเรียกผีมาได้แล้วเร็ว
เอาอีกดีกว่า
เอา
เจ้าเสนโอดีแต่เอาของมาอวดอยู่ได้
เจอ ไอ้เดี๋ยวอะไรห้ามเอาไปใช้มั่วซั่วนะเอามา
นี่แค้นใจชะมัด แค้นใจเหลือเกิน แค้นใจเหลือเกิน เอาล่ะไปที่บ้านเซเนโอะแล้วช่วยแก้แค้นให้ฉันทีนะ แค้นใจเหลือเกิน เจ้าเซเนโอะต้องตกใจจนขาอ่อนแน่ๆเลย
ฮะ
น่าแค้นใจเหลือเกิน
อ๋อนายคงจะเป็นวิญญาณละสิท่า
แค้นใจเหลือเกิน
ก็ไม่เลวนะ เห็นว่าเป็นผีของจริงเลยล่ะเป็นไปได้ยังไงต้องโม้แน่ๆเลย
จังเลยอ่ะ เมื่อไหร่จะถึงคิวสักทีเนาะ
เฮ้ยเกิดอะไร
เฮ้ย
นาน
ขึ้นเนี่ย
เจอเอ้ย
จัง
อุ้ยแถวยาวเหยียดเลยแฮะ
ฮะชิซุกะ
เอ้ย
โนบิตะ
ทุกคนก็มาทำอะไรอยู่ที่นี่เหรอ
ก็สเนโอะนะสิเขาบอกว่ามีผีของจริงให้ดูนะจ้า
เอ้ย
ฮะ
เร่เข้ามาครับถ้าไม่ได้ดูจะเสียใจนะครับคนละเพียงแค่50 เยนเท่านั้น ขอบคุณครับ
เฮ้ย
อุ้ยเผลอแป๊บเดียวเองนะ
แย่แล้วสิ
เอ้ย
ท่านสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีนี่คือรายการผีมาตามนัด
มาแล้ว
มาแล้ว
เต้น
ตื่นเต้นจังเลยนะ
น่ากลัวขนาดไหนกัน
น่ากลัวขนาดไหนน่ากลัวจังเลย
น่ากลัวจังเลย
โอ้ น่าแค้นใจเหลือเกิน
เป็นยังไงล่ะครับ นี่ละผีของจริงเลย เจ๋งใช่ไหมล่ะครับเพิ่งจะเคยเห็นครั้งแรกใช่ไหม
โอ้แต่ว่าดูหน้าตาเซ่อๆชอบกลแฮะ
ไม่เห็นจะน่ากลัวสักนิด
นี่ไม่ใช่ละมั้ง
อุ้ยเหี่ยวอย่างกระทงงอกไปรดน้ำเนี่ย
วิญญาณของตัวฉัน
อ้าวกลายเป็นของโชว์ไปซะแล้ว
ลองโชว์อะไรให้ดูบ้างสิ
นั่นน่ะสินะ งั้นขอมือหน่อย
แค้นใจเหลือเกิน
เอาอีกข้างหนึ่ง
แค้นใจเหลือเกิน
เป็นไงบ้างล่ะครับ
โอ้ยเป็นผีที่น่าอนาถจังแฮะ
เหมือนโนบิตะเลยนะ
โอ้
โดนหัวเราะเยาะซะงั้น นายด้วยเหรอโดราเอม่อน น่าแค้นใจเหลือเกิน
โอ้ง่วงใช่ไหมไม่คิดจะพูดอย่างอื่นบ้างหรือไงเนี่ย
เดี๋ยวก็น่าสนใจขึ้นแล้วล่ะนะนี่ทำอย่างอื่นเป็นบ้างไหมเนี่ย
น่าแค้นใจเหลือเกิน
พูดแค่เนี้ยเฮ้ยน่าเบื่อชะมัดเลย
โอ้ยไม่คุ้ม50 เยนเลยแฮะ
ใช่
ไม่ไหวแล้วไม่เอาแล้วไม่ดูอ่ะ
แล้วนะ
เอาเงินคืนมา
ไปแล้วเงินคืนมา
ได้เจอดีแน่เอาละครับทุกคนเชิญฟังเพลงเลยครับ
น่าแค้นใจเหลือเกิน
ไม่เอาอ่ะเอาเงินคืนมา
เดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยวรายการหลักแล้วนะครับอด
ฉันก็นึกว่าต้องไม่ใช่ผีของจริง
โอ้ยไปกันดีกว่าเนอะ
เจ้าตัวไร้ประโยชน์เอ้ย เฮ้ยฉันยั่วแล้วนะ
ช่างบังอาจทำให้เราต้องอับอายขายหน้า น่าแค้นใจเหลือเกิน น่าแค้นใจเหลือเกิน ฉันรู้แล้วล่ะน่าพอสักทีเถอะ น่าแค้นใจเหลือเกิน แบบนี้นอนไม่หลับกันพอดีโดราเอม่อนทำอะไรสักอย่างหนึ่งสิ
เฮ้ยถึงจะพูดอย่างนั้นก็เถอะนะถ้าไม่ชำระความแค้นเขาก็ไม่หายไปหรอก
ไม่นะ น่าแค้นใจเหลือเกิน
เป็นผีที่น่ารำคาญ